สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับท่อ overflow นะครับสำหรับล้นน้ำนะครับ สำหรับคนอยากจะล้น หน้าน้ำ ตู้ปลานะครับหรือใช้กับบ่อปลาคาร์ฟก็ได้นะครับผม โดยตัวนี้จะปรับปรุงนะครับไม่ต้องใช้วาล์วกันจับนะครับผมก็จะเป็นสูตรของผมนะครับ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ ห้าสิบบาทนะครับท่อล้นน้ำนะครับเอาออกมาอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ นำเข้าไปได้นะครับผม นะฮะเราก็ เก็บท่ออะไรให้แบบเช็ดกระตู้ก็ได้นะครับผม นี่ฮะ พอเรายกออกมาก็ได้นะครับใส่ไปก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนอยากที่จะล้นน้ำตู้ปลานะครับ นี่นะฮะ ขั้นตอนในการทำนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปนะครับผมว่าเตรียมอะไรบ้างนะครับ ว่า บริเวณนี้นะครับใส่ยังไงนะครับ ท่อก็มีไม่เยอะนะครับผม แต่เราสามารถใช้ท่อที่เล็กๆนะครับ หรือจะทำเสร็จพ่นสีดำก็ได้นะครับเวลาใส่ในตู้นะครับจะได้สวยงามนะครับ วันนี้ผมก็ลองสาธิตให้ดูนะครับผม เห็นพี่ๆทักมาถามนะครับว่าไม่เจาะตู้จะล้นน้ำได้ไหมนะครับผมก็เลย ก็ ดี วาย ดูนะครับผม นี่นะ ตัวท่อ overflow นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับใครจะต่อ ท่อ ไปน้ำทิ้งก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเรา ทำเสร็จนะครับ ก็ หรือว่าทำแบบว่าลองดูว่าเราจะเข้ามุมไหนนะครับเราก็มาทากาวให้แน่นก็ได้นะครับหรือจะไม่ต้องทาก็ได้นะครับสำหรับผมอันนี้คือไม่ได้ทานะครับ ก็คือไม่มีผลอะไรนะครับ นี่นะผมจะ ลองทิ่มเข้าไปนะครับ นี่ฮะ น้ำไหลเองนะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะดูดไปเรื่อยๆนะครับผมผิวน้ำนะครับ สำหรับสำหรับ ถ้าเราเติมน้ำนะครับน้ำเราปิดน้ำน้ำหยุดนะครับตัวนี้ก็จะหยุดด้วยนะครับผม ท่อ overflow สำหรับตู้ปลานะครับ ระบบล้นน้ำครับผม ก็จะเก็บผิวหน้าน้ำ เวลามีคราบไขมันต่างๆนะครับก็จะเคลียร์ออกหมดด้านนี้นะครับผม นี่นะฮะลองดูมันจะเคลียร์ออกหมดนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาดู บริเวณ ที่น้ำล้นนะครับ นี่นะฮะผมยกขึ้นมานะครับ นี่นะฮะหน้าน้ำก็จะดูดลงไปนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะ นี่นะฮะ ก็ดูดไปหมดนะครับผม เราก็ยกขึ้นมาได้นะครับเห็นไหมฮะระบบก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับผม แต่เรามีเทคนิคนิดนึงนะครับผมไม่ต้องใช้วาล์วกันกลับนะครับ อุปกรณ์ก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับผม เราก็ได้ท่อล้นน้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราคลิปต่อไปมาดูวิธีทำกันนะครับวิธีประกอบนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผมถ้าจะกดแชร์ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ